สวัสดีค่ะ Hello Hello อยู่กับแอร์อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนแต่งหน้าลุคสีส้มๆลุคนี้นะคะ เดี๋ยวจะเขียนอายไลเนอร์สีส้ม ปัดแก้มสีส้ม ทาปากสีส้มนะ ลุคนี้นี่สวยทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน เป็นลุคที่มีคนถามถึงเยอะมากๆ วันนี้ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่าว่าแต่งยังไง วันนี้อาจจะข้ามขั้นตอนการลงรองพื้นนะคะ จะข้ามไปทาคอนซีลเลอร์เลยค่ะ ก็จะลงใต้ตาแล้วก็ตามรอยแดงนะคะ วันนี้ใช้ Catrice นะคะ Camouflage Cream นะ เบอร์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ สี Ivory ค่ะ ที่วันนี้แอร์ข้ามขั้นตอนการลงรองพื้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะใช้แป้งที่มีความสามารถในการปกปิดที่ดีอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะเอ่อมันคือ Ver แปดสิบแปด นะคะ หรือว่า Ver แปดสิบแปด นะคะ แป้งดินน้ำมันชื่อดังจากเกาหลีนะคะ ตัวกล่องเนี่ยจะเป็นสีส้มนะคะ อุ๊ย เหมือนลุควันนี้ที่เราจะแต่งเลยค่ะ แล้วก็หน้ากล่องเนี่ยจะเขียนว่า Bounce Up Pact นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเอ่อพัฟมาให้หนึ่งอันนะคะ เป็นฟองน้ำเอาไว้ใช้ลงอ่าเกลี่ยแป้งนะคะ ตัวแป้งเนี่ยเวลาเรากดลงไปมันก็จะบุ๋มไปตามนิ้วมือที่เรากดเลยนะ แบบมันจะนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม ทาง่ายเกลี่ยง่ายมากๆนี่เดี๋ยวแอร์จะลงให้ดูเฉพาะด้านขวาก่อนนะคะ จะได้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างทากับไม่ทานะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยปกปิดได้ดี แต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดแบบหูทาแล้วมันดูหนาเตอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกรอยคล้ำใต้ตารอยแดงต่างๆเนี่ยก็ใช้คอนซีลเลอร์ช่วยด้วยจะดีมากๆเลย เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันต่างกันมากนะ ฝั่งฝั่งที่ทากับฝั่งที่ไม่ได้ทา เนี่ยมันเนียนจริงๆ จริงๆวิธีที่ถูกต้องนะคะในการทาแป้งดินน้ำมันเนี่ยก็ต้องเอาพัฟเนี่ยแตะแป้งแล้วก็กดๆลงไปบนใบหน้านะคะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเนียนมาก แอร์ลองปาดดูแล้วมันมันก็ซึมแล้วก็ทาได้เนียนแล้วก็ปกปิดได้ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าจริงๆแล้วใช้เป็นแตะๆไปก็ได้ค่ะ จริงๆแอร์ปาดๆไปแล้วแอร์ก็มีแตะๆด้วยแหละ กดๆกดๆให้มันให้มันแบบอยู่ตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยความที่เนื้อแป้งเขาเนียนแล้วก็เอ่อเม็ดละเอียดมากมันก็เลยทาได้สวยงามแล้วก็เนียนกริบเนื่องจากแป้งตัวนี้นะคะ ช่วยทำให้เราขาวขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นแอร์แนะนำให้ลงทั้งใบหน้าแล้วก็ลำคอค่ะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยลงทีเดียวครั้งเดียวอยู่ค่ะ ติดทนนานแล้วก็ไม่เป็นคราบค่ะ หลังจากลงแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เวลามาตกแต่งคิ้วค่ะ แต่ว่าคิ้วของแอร์เนี่ยก็มีการฝังสีเรียบร้อยแล้วนะคะ แอร์ก็จะจัดแต่งทรงนะคะ ลงสีฝุ่นเบาๆนะคะ ไปตามแนวคิ้วของตัวเองค่ะเสร็จแล้วก็มาแต่งตากันค่ะ วันนี้แอร์ใช้ของ Yves Saint นะคะ หรือว่า วาย เอส แอล Gold Edition Makeup Palette นะคะ เป็น Travel Selection ค่ะ แอร์จะใช้สีมุกมุกเนี่ยทาทั่วเปลือกตาทั้งบนและล่างค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แอร์จะทาสีทองกับสีน้ำตาลเข้มนะคะ เอ่อ ทั้งสองสีเนี่ยจะมี shimmer นะคะ ก็ทาลงไปเหมือนคัดเบ้าให้มันมี ให้มันตาดูชัดขึ้นนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก เพราะเดี๋ยวเราจะทาสีส้มกัน ทีนี้ก็ได้เวลาทา liner สีส้มนะคะ อันนี้เป็น Hyper Glossy ของ Maybelline นะคะ สีส้ม ทาแล้วก็ปัดปาดออกก่อนนะคะ แล้วก็ทาเป็นเส้นไม่ต้องติด อ่า ไม่ต้องติดขอบตาก็ได้ค่ะ เพราะเดี๋ยวเราต้องลงสีดำด้วยนะ ก็ทาไปค่อยๆทาก็ได้ค่ะ ให้มันเป็นเส้นแล้วก็เติมหางให้ด้วยนิดนึง ให้จะได้ดูแบบเฉียวๆนิดนึง แบบนี้นะ สู้ๆพยายามเขียนให้เท่ากันไว้เนาะ แล้วก็ได้เวลาลงสีดำค่ะ อันนี้แอร์ใช้ Liquid Eyeliner ของ Dolly Wink สีดำนะคะ จะเขียนลงไปเป็นเส้นที่อยู่ใกล้กับอ่าขนตามากกว่านะคะ เป็นเส้นคู่กันไปแบบนี้เลย
Yeah.
นี่ ก็จริงๆแล้วแอร์ใช้เวลาเขียนค่อนข้างนานนะ ก็คือค่อยๆเติม ค่อยๆเขียน ค่อยๆให้มันแบบ ค่อยๆเติมทีละหน่อยทีละหน่อยให้เท่ากัน ตรงไหนที่แบบมันเบี้ยวๆไปบ้างก็แอบเอาสีส้มกลับมาทับๆเติมๆได้นะคะ ค่อยๆ ค่อยๆแบบแก้ไขมันไปทีละนิดจนได้เส้นที่เราพอใจแบบนี้ เสร็จแล้วแอร์จะใช้ อายแชโดว์แบบครีมของ Dolly Wink นะคะ เป็นสีมุกๆอย่างนี้ทาไปใต้ตานะคะ เพื่อ เอ่อเสริมสร้างให้ถุงใต้ตาเนี่ยดูใหญ่โตมโหฬารขึ้นกว่าเดิมนะคะ จะได้ดูเกาหลีเกาหลีนิดนึง พอทาครีมเสร็จเนี่ยอย่าลืมลงเป็นผงๆด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยแอร์แตะสีน้ำตาลอ่อนนะคะ มาทาให้มันเป็นเหมือนแรเงาแบบนี้นะคะ ตรงบริเวณหางตานะคะ ด้านล่าง เสร็จแล้วก็ทำให้ตาคมกว่าเดิมนะคะ ด้วย Pencil Eyeliner สีดำค่ะ ทาเข้าไปที่ inner ข้างในนี่ ข้างที่เขียนแล้วเนี่ยมันจะดูคมกว่านะ แล้วก็เขียนเข้าไปด้วยตาก็จะได้ดูคมกว่าเดิม เสร็จเรียบร้อยนะคะ เรามาดัดขนตาเตรียมตัวปัดมาสคาร่ากันดีกว่าค่ะ วันนี้แอลใช้มาสคาร่าของ Maybelline นะคะ The Hyper Curl Volume Express เป็นแบบกันน้ำนะคะ ตัวแปรงเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนหวีค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยค่ะ มันจะช่วยให้หนานะคะ แล้วก็ช่วยให้งอนด้วยค่ะตัวนี้ ก็ปัดทั้งข้างบนข้างล่างเลยค่ะ ค่อยๆปัดระวังเนาะ เพราะว่าจริงๆแบบหวีเนี่ยปัดข้างล่างจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากนะ แต่ว่ามันก็เด้งดีเนาะ เออ พอปัดแล้วเนี่ยตาข้างที่ปัดจะเด้งขึ้นกว่าเดิมแบบชัดเลยเนาะ นี่ถือว่ารีวิวมาสคาร่าไปในตัวนะคะ
Still I call it magic.
There's no turning back.
เย่ในที่สุดก็ปัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เด้งพอสมควรเลยนะมาสคาร่าตัวนี้ หลังจากนั้นค่ะ เด้งไม่พอต้องติดขนตานะคะ แต่วันนี้แอนเลือกเบอร์ที่เป็นธรรมชาตินะคะ ยี่ห้อ Diary Sweet นะคะ by Preciosa นะคะ ก็อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทได้ สิบ คู่ แล้วก็จะใช้กับกาวติดขนตาอันนี้นะคะ แต่ว่ากาวติดขนตาอันนี้แอร์ซื้อมาจากญี่ปุ่นน่ะ มันคือมันคือดีมาก คือแอร์ชอบมากนะคะ มันจะเป็นเหมือนเจลเจลหน่อย ชื่อ Diamond Eyelash Fixer ค่ะ ตัวนี้เนี่ยติดทีเดียวนะ ไม่ไม่ต้องคอยเติมเลยอะขนตาแอร์ไม่เคยหลุดแบบระหว่างไปกินข้าวไปเที่ยวไปทำอะไรมันก็จะแบบอยู่ติดแน่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยอะ ทีนี้ก็มาปัดแก้มกันนะคะ แอร์ใช้ Intuit นะคะ Waterproof Single Blush นะคะ สี ศูนย์หนึ่ง Charm ค่ะ เป็นสีอมส้มๆ ให้เข้ากับตาเราเนาะ แล้วก็ปัด bronzer นะคะของ Wet n Wild ค่ะ ตัวนี้เบอร์ อ่า อี เจ็ดสามเก้า นะคะ ชื่อสี Ticket to Brazil หลังจากนั้นนะคะ ตามสไตล์สาวเอเชียจมูกแบนนะคะ ก็ต้องไล่ดั้งนะคะ ก็ shading นะคะ แล้วก็ไฮไลท์ดั้ง สีที่ใช้นะคะ บางทีก็จะใช้สีเดียวกับเอ่อ bronzer หรือว่า shading ที่ปัดก่อนหน้านะคะ บางทีก็จะใช้สีน้ำตาลที่อ่อนกว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาทาลิปสติกกันดีกว่าค่ะ วันนี้อาจจะทาลิปสติกสีส้มแบบนี้เลย ลิปอันนี้นะคะของ Etude House ค่ะ ชื่อ Miss Tangerine Sweet Shower Lip นะคะ แต่ว่าแอร์อยากจะบอกว่ารุ่นนี้มันเหมือนไม่มีขายแล้ว แล้วมันก็แอร์ก็เก็บไว้นานมากแล้วจริงๆ ก็ไม่ควรเอามาใช้แหละ แต่ว่าแอร์ชอบมากเลยแบบหาซื้อไม่ได้ แต่ว่าแอร์ก็ยังรู้สึกว่าใช้แล้ว มันไม่มันมันยังไม่น่าพังแหละ โอเค พอลงเสร็จเรียบร้อยนะคะ แอร์ก็จะลงเป็น tint ข้างในนะคะ แต่ว่าใช้สีส้มเหมือนกันค่ะ อันนี้ใช้ แม็ก นะคะ สี Morange สดสดสดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคนี้ค่ะ นี่ตาก็สีส้ม แก้มก็สีส้ม อุ้ยแป้งก็สีส้ม ปากก็สีส้มนะคะ ยังไงลองไปแต่งตามกันดูนะ แอร์รู้ว่าสาวๆอ่ะบางทีอ่ะไม่กล้าแบบเขียนอายไลเนอร์สีสดๆ เออแอร์อยากจะบอกว่าลองทำดูนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะเจอลุคที่เหมาะกับคุณหรือว่าเข้ากับคุณมากๆเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะแบบเป็นสิ่งใหม่ๆที่ไม่ซ้ำซากจำเจนะ เพราะว่าหน้าเราก็แต่งอยู่เดิมๆทุกวันใช่ไหมลองเปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนเป็นสีชมพูก็ได้ หรือว่าอยากเขียนตาเป็นสีเขียวสีฟ้าอะไรก็ได้ลองดูเนาะ ยังไงวันนี้แอร์ไปก่อนนะคะ ฝากติดตามแอร์ทางช่องทางต่างๆด้วยค่ะ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวแอร์จะพยายามทำคลิปให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณสำหรับคำติชม แล้วก็ เอ้ย วันนี้ไปจริงๆแล้ว โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย